ไปเมื่อวานนี้มื้อซืนนั่นเนาะคุณยายฝากฝากเงินมาให้ห้าพันพี่น้องเนาะ เอามาเมียนให้ป้าจ่อยใส่ใจบ่ะ ป้าจ่อยก็ขอบคุญขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้ป้าจ่อยกับน้องวาสนาเด้อขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแข็งแรงเด้อคุณยายเด้อ สาธุค่ะสาธุก่อนให้พรคุณยายก่อน
ฮาชู
สบายดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่านตอนเช้าๆเนาะ สบายดีสวัสดีเด้อปิ้งปลาคือเก่าคือเดิมป้าลุงเอ้ย
อืมอืมอืม
สบายดีสบายดีกันเนาะ กินบ่ปลานี่กินบ่ ปลาบ่ ปลาบ่ สุกแล้ว ปลาว่ามันสุกแล้ว สุกจนไหม
ค่อยไหม
เล่นหันเล่นนี่
ฮาเลมีแดนนี่
เออไม่จ่อยนะเล่นหันเล่นนี่ปลาลูกจนไหมไม่จ่อยนี่
แดนนี่
ว้าวเขาสดร้อนสดๆเลย วาสนาอยากกินแต่ปลา ปิ้งปลาให้วาสนาคือเก่าปลาลุงเอ้ย อู้เป็นแต่แซ่บแท้ ฮ้อน
เป็นไม่ใช่แค่
กลางมันยังมา
กลางกลาง
จับดูไปจับมันขาว
ออกกินก่อน ว่า แม่กินกันแกนกินกลางบ่ ไปกินกลาง
ข้าวก็ฮ้อนปลาก็ฮ้อน มีแต่แนวฮ้อน
เอาให้กินก่อน นี่ว่ากินแหละ
กินแล้วแม่ไข่ยัง ไข่ยัง
น้ำมัน
ฮะ เป็นหยัง
มันเป็น
ฮะ
มันเป็นมันเป็นโค มันเป็นไม่
มันเป็นใหม่ แม่ที่บเอาตัวใหม่ฮะ แม่ที่เลือกให้
แม่
นี่เด้นี่บริมีตัวใหม่เนี่ย จีนมันอยู่ในพุ่น กินเนาะ นี่อันใหม่อะแม่แกะออกอันใหม่ แม่แกะออก นี่ อันใหม่ค่ะนี่เอาแต่ซีนมันข้างในให้ดูค่ะ เอ้ยว่ากินอิ่มเด้อ กินเด้อ ให้ว่ากินก่อน
กินกันมันได้
เออว่ากินก้างมันเด้อ ว่าจะกินก่อน กินมันให้ว่ากิน เออโอกินก้างเด้อนะ เอาอันนั้นล่ะ
เอากินกันเลย อืม เอ้ยวะ อืม
มื้อนี้เพิ่นใส่บาตรพี่น้องแต่ว่า ยากลูกที่เด้อพี่น้องบ่ได้ลงมื้อนี้
แม่มาหมุนเข้ามา
โอ้นะ โอ้หมุนเข้ามา
อ๋อ อ๋อค่อยเอาอะไรคะ
โอ้ยเจ้าคืออติมากแท้ ตินั่นตินี่อยู่
กินนะแม่
เดี๋ยวก็ว่ามันใหม่เดี๋ยวก็ว่ามันคำใหญ่ เอาคำน้อยบัดนี้
แม่ อืม อืม
เอาเห็นไหม ปลามันตัวน้อยนะได้เลือกเอาตัวใหญ่ แซ่บบ่ลูก
แม่พัดตอด
ไผสิได้ตัว นี่ก็นั่งอยู่แต่นี่
แม่โอตด
เอาคำหน่อย โอ้ยคำหน่อยมากัดมือแม่ แซ่บอีหลี กินดีๆลูกกินดีๆ อ่ะพอแล้ว เมื่อวานนี่บอกกินข้าวพอค่ำเมื่อวานนี่ มันบ่มีปลาอ่ะให้ให้ให้ไอ้ปุ้ยให้โอกินมานี่กินลูกนะกินลูกอย่าคายด้วยลายมันบ่อิ่มนะฮะ ปลามันส่งแบบ แห้งๆเลย ปลาแบบบ่ส่งแซ่บ
โอ้ย โอ้ยกินปลา กินปลาโอ้ กินปลาปุย
ปุ๋ยมันบ่แม่นมันสิอยาก นอนเฉยอยู่ อืม นี่แม่ ปิ้งยามใดแซ่บยามนั้นปลาวะนี่เนาะ ห้องปลาลุงกินน้ำแน่ลูกห้องปลาลุงกินน้ำแน่ ฮะ ลุงเอ้ยมากินปลาเด้อ กินปลาน้ำบาดตอนเช้าเด้อปลาลุง เมื่อวานนี่ เฮ็ดเมนูใหม่ให้กินบ่กินสักคำปลาลุงเนาะ บ่กิน บ่ยอมกินข้าวเลย ถ้าบ่มีปลา แต่จะสิแม่ เจ้าเพิ่นเบื่อแหละจึงสิเปลี่ยน อย่าเฮ็ดอีกละ เอามา อ่ะ โอ้ยคนละเมื่อยเลย กินนี่บ่ เอา เอาคำน้อยเลยนี่เอา เอาไว้ไว้ ไว้แน่บอกโอ้ยจะกินบ่ได้นี่นะ อ่าน้อยเด้อนี่เด้อ อ่ะ น้อยจนกัดมือจ้ะบาดบ่อยากบ่เดินอะไรแม่ป้อนคือมีแต่คายแท้มือ ฮะ บ่อยากบ่
โอ้
ถ้าบ่อยากแม่สิยาป้อน มีแต่คายคายแม่สิลายได้นี่นะสิได้เข้านี่ เพื่อแม่สิเฮ็ดได้นี่นะลูกมากินถิ่มกินกว้าง
โอ้
ลูกอย่าคายเด้อถ้าบ่อยากก็คือบอกแม่ แม่เฮ็ดหน้าตากแดดบ่ ตากแดดบ่
เ
เออทำไมลูกคือคายเขาซะ ลูกบ่ขี้บาปแม่บ่บ่ขี้บาป แม่เฮ็ดหน้าบ่ เอ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคายกินคือกินลูก ส่วนหมาเฮาก็เกลือมันอยู่ ฮอดเวลาเฮาก็เกลือมันอยู่ อีหล่าอย่าเฮ็ดนะนี่แม่ แม่จ่อยเอ้ยฮ้อนแดดแล้วขึ้นมาแม่ว่ะแม่จ่อยก็ยังแข็งเพราะฉะนั้นอีหล่าอย่ากินถิ่มกินขว้างนะลูกเด้อ สิสิลายเด้อ สิลายเขาเด้อลูกเด้อ เพื่อแม่สิเฮ็ดได้เด้อ เฮาบ่ได้มีปานนั้นเฮาสิกินถิ่มกินขว้างลูกหล่ะ อีหล่าต้องฮู้จักเด้อลูกเด้อ ให้สิเฮ็ดแนวนั้น อืม เออกินเถอะอย่าคายเด้อ เวลามาแม่ก็เกลืออยู่เวลาเกลือก็ อย่าอย่าคายให้มัน ทำว่าอิ่มก็บอกแม่ว่าอิ่มลูกเด้อ อืมกินลูก โอ้ย หักคายอีกแล้ว
คำไหนแท้
อุ้ย ติเป็นแท้
คำไหนไหม
เบิ่งเทื่อละสามมิตรก็ได้อ้าวคำน้อยเด้อบัดนี้เด้อ จักโมงแล้ว เก้าโมงแล้ว ไม่ได้ตื่นสวยในพี่น้องเนาะคืนนี้ดินบุญเลิก ดินบุญจนเลิกเมื่อคืนนี้ค่ะ กินเลิกกินดื่น มา มา นี่พอตู้ได้กินปลาทูใหญ่นะ โอ้ใหญ่บ่
ไง
มาจากบ่ใช่นี่
บ่อย่างนี้
อืมบอกแล้วแม่ตู้มาให้วาดแน่เถอะ
ตู้ให้บัตรแน่
วาดอยากเด้เถอะ
กล่องนี่มีแล้ว
มันน้อยบ่
เฮ้ยมันใหญ่
ใหญ่บ่ใหญ่แฮงบ่
ใหญ่แฮง
โอ้ไปแต่แซ่บบ่
เป็นไม่แซ่บ
อืมอันนี้มันน้อยบ่ดีนะ
มัน ตัวใหญ่
อืม อืมนี่ประตูตึกเอาน้ำน้ำเลย น้ำทะเลเลย
แม่มาแล้ว
อืมเดี๋ยวไปบ่ ไปบ่ แบบว่าไปตึกเอาคือตู้นี่ <laughs> ตัวใหญ่ซ้ำติโล
ตัวใหญ่
เออใหญ่ซ้ำได้ใหญ่ซ้ำได้ ใหญ่ซ้ำได้ซ้ำตัววาดจักตัวนี้ ไปว่าไปหานะไปว่า คำหน่อยเด้อนี่เด้อคำหน่อยเด้อ มันจะปิ้งมันใหม่ก็เล่งมาได้ มันซีรีส์ข้าวเหนียวพี่น้อง ซื้อมาแล้ว แช่ตู้เย็นนะเอาข้าวขาวเนี่ยกันที่อยากจะกิน ประตูว่าส่งให้วาสนาอยากก่อนนะ ว่ะ อืมนี่ว่าว่า มีน้ำทะเลนี่ไปบ่ไปบ่ทะเล ไปบ่ อืม ไปบ่ปลาใหญ่แท้นี่ พายอยู่เลย เอ้ย อร่อยเอ้ย ลูกอิ่มบ่
ไม่อิ่มแล้ว
อิ่มนะ อิ่มแท้ อิ่มนะอ่ะ อาบน้ำได้ปะนี่
นี่ให้ไอโอ
เอากินมันเอาบ่
ที่มัน ว้าว ว้าวว้าว ว้าวว้าว
แม่ยาแม่ยาบายเด้อมันเด้อลูกอิ่มมันเด้อ เพิ่นบ่ค่อยบ่ค่อยสบายพี่น้องเนาะเลยบ่อยาก เอ้า แม่ไปล้างมือก่อนอิหยังขาตาลูก หึ
คุณ
ผมบ่
บอกคุณ
ชิงว่ะ อู้ อู้ มาแม่ไปล้างมือก่อนเอาแม่จะล้างมือมามามาค้าง โอ้บ่ โอ้
มันกินได้
กินได้บ่ บึ้ง ไม่จ่อยสิมีอันไปปั่นให้มันได้ลูก
เปิดเป็นไปเลย ไปตอน
โอ้ กินบ่นี่ ไม่ให้มาแล้วสิเด้อ แม่สิบ้านมาคามบัดนี้ค่ะ ข้าวก็มีแต่มอดพี่น้องเอ้ย มีแต่มอด ข้าวบ้านเฮามันบ่ได้นั่นเลย เก็บไปเหิงบ่ได้มีแต่มอด
ให้ ให้โอกินบ้าง
สุกแล้ว จนใหม่แล้ว บ่ให้เออ หั่น ให้มันกินแล้วตัวนั้นน่ะ สิพามา ทะเล กินบ่มะขาม
บอยมะนาว
กินบ่
มะนาวโอ้ย
บ่
ไก่มะนาว
มันบ่เน่า
มะนาว
นั่งลงนั่งลงนั่งลงเดี๋ยวสิลง เดี๋ยวเอาน้ำมากินไปลูกไป
ฮะ
น้ำมากินไป ไม่หนาห้องเอาไปแต่เอาไป
กินได้ไหม
อืม
โอ้หลับ
เนี่ย
มา
ไม่บอกว่าอย่าวาย
อ่ะ นี่นะ ไปแล้วนะ
เออ มันคอยเศร้าไปลุงเอ้ย มันคำ อืม ไม่ละคำบาย
เอาไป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 
คือมาจะบุญ เมื่อไหร่น้อง มาพาวาสนาไปเลาะงาน นะ ให้มาคามโลนึงมาไหว้เขา
โทรศัพท์แม่ร้อน จอย
ขอบคุณค่ะ ขอบใจลูกเด้อ คือบ้ามขาม
โอ้แกบอกกิน ไม่กินดอกกินดอก
แม่ยังให้ลูกกินไหม
บอกบอดบอกอยาก
มันแซ่บ
กินดอก
มันแซ่บเลย
บอกกินอยากบอกกินอยาก
น้องเมื่อเช้าว่าเป็นไร
บอกว่ามันยังเป็นมึงเกิน
ยังเป็นหมกอยู่ อืม
เป็นเป็นมึงเป็นเป็นเป็นมึง เปลี่ยนตัวใหม่เลย
ฮะ
เปลี่ยนตัวใหม่เลย
เปลี่ยนยัง
เปลี่ยนตัวใหม่
มาพี่แม่สิเปลี่ยนให้เปลี่ยนยัง
เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนเสื้อบ่ ไม่ป่ะเปลี่ยนให้ อ๋อต่อ
เปลี่ยนตัวบู
อืม มันเปลี่ยนบ่ คือจะมาคุยเรื่องไปบุญ มา บุญน้อย
เป็นบุญ
แม่ไปก่อนแม่กินข้าวแล้วกันเด้อ เด้อ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งหาแม่ก่อน
เฮลบอย
นั่งหาแม่ก่อน
เอวเลวะ
ม่วนบ่บอกว่าลุงยุบไปดิ่งใจเริ่มม่วนบ่ ม่วนบ่ ไม่พายแกล้งจะมาบอกแม่ว่าแม่สิจัดการให้พายแกล้งจะ หืมพายแกล้งจะ
เอ็ม
ฮะ
เอ็ม
ไอเอ็มเฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรจะ
หนึ่งเจ็ดสอง
เออแม่จัดการให้
เจ็ดสาม
ไอเอ็มเฮ็ดอะไรลูก
แต่ละวันใช่
ให้เอ็มแชทบนใด
ขัดบอยบ้างดิ
เออให้เอ็ม งานมาก็เยอะก่อน ดำๆ อืม อันนี้นะดูอันนี้นะให้มากินด้วย ให้ปุยคือข้างล่างนี่ ไข่ปุย อืม อ่าไม่กินอ่ะ
อยากกิน
ถ้าอยากก็กิน อืมลงครับ มาครับไร อืมก็
ไอโอ
ตัวที่ไหนมันละ พอเริ่มเด้อแม่ให้แม่กินเริ่มเด้อ แม่แม่กินเริ่มแม่แม่แม่ก็พอแล้วพูดโตแล้ว
บอก กินบดหน่อย มันคือ
ทางคือ
อย่ามา บอกคืออย่า อย่า
มาไม่แม่รู้ไหม มาไว้ไว้กว่าไว้ แม่รู้ไหม อยากทำแพ้แม่ไว้ คิดไงอ่ะอะไรไหม อืมแม่ได้กินมะขามเพิ่มปะ เอาแม่แม่กินแน่ปลาทูนะ
บอก
ลูกเสียไปใช้น่ะ กลับมา
บอก
แซ่บแต่ผู้ใดมักก็ว่าแซ่บผู้ใดบ่มักก็บ่แซ่บพี่น้อง ข้าวใบมะขาม เอ้อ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  คุณบุยมันสิกินนะ แล้วก็ อ้าวมือไหม หาวะ อีหล่าไปนั่งนั่งเมืองทีวีก็ไก่เขาไข่ถ่าเด้อ แม่สิเฮ็ดกับข้าวเด้อ อืม อืม เอามันก็ใกล้ก็ใกล้ถ่าแม่เด้อ เป็นหยังลูก ไปได้ไหมวะอ่ะ
แม่
โอ้ตัวหักจับมันก็ได้ล้างมือเลยเลยละ ปุ๊บกระซ้ำไงอ้าว ดูดเบิดบ่ เมื่อกินบ่วะ แม่เปิดแช่กระซ้ำเต็มเลยเมื่อวาน แม่ทำมากิน ไม่กินบ่หมักดีนี่หรอ กินเหรอ
ไฟใหม่แล้ว ไฟใหม่จับมือไฟใหม่
เบอร์ไหนไหนข้างนอกอ่ะ
มือเข้าไปข้างนอก มือมือข้างนอก
กินบ่
มันไม่ข้างนอก
อีหล่าสิกินบ่แม่สิแก้ให้นี่
บอก
ฮะ
บอก
เอาแม่โดดอุตส่าห์เฮ็ดให้ว่า อุ้ยคายทิพย์ลูกอะคายทิพย์ คายทิพย์คายออกมา คายออกมา โอ้ ปั๊บหมักซิบบัดนี้ อู้เก่ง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  ข้าออกมาเด้อ เว้ยอะไร
บ่เด้อ
ฮะ
บ่เด้อ ฮ่า บ่
เอาอีกเอาอีก
บ่เด้อ
เอาแม่สิฮะ เอาแม่อุ้ม
บ่บ่เด้อ บ่เลยบ่เด้อ
กิน
ไม่ไม่
เอาไหม
บ่เด้อ
เดี๋ยวแม่แกะมึงเลยแกะมึงพักมึงเลย อุ้ยหอนเลย
บ่เด้อบ่เด้อ
แทนแทนแทน อุ้ย สุกอยู่บ่นี่ บ่สุกอันนี้เนาะ
บ่ทุก เออ เออเออเออ
หมองนี่สิบ่สุก โอ้ยฮ้อน อุ้ยอีดาบดินน้ำแน่นั่นได้ลูก อีดาบดินได้ลูกแน่นั่น มานี่ มานี่ มียังน่ะโอมยังน่ะมาพี่ มาหาแม่เบิ่งไปสิปุดเขาคอบ่ไว้ อุ้ยมีแต่ตัวนอนนั่นน่ะ เบิ่งหามันยังอ่ะนะ มันคือยังไง
แม่ของผม
ฮะ
โต
ดู
ตา
ปลาโหนี่น่ะ มันออกมาแต่ฉันออกมาจากออกมาแต่ปลาทูบ่
มาปะจู
พังแม่ถามมื้อนี้สิไปไปเวียกบ่ ว่าสิไปนำพ่อบ่
ไปพอ
อยู่เรือนดีกว่าเนาะลูกเนาะ เนาะบ่ไปเรียนเนาะ
ปอไปอ่ะ
อืมอยู่เรือน
เพื่อน
นอนมันกาบกาบ
เดินเดินเดินก้าก้า
กอไก่ขอไข่
ขอไข่ไข่
กอเอ้ยกอไก่
โอ้ยกอไก่ แม่
ท่องกอไก่ให้ให้ปลาลุงพังแม่ค่ะมีทีวีนี่วาดท่องได้บ่ท่องให้คุณยายพังดูให้คุณยายชื่นใจอยู่ ไหม กอเอ้ยกอไก่
แม่
อีปุ้ย เพื่อนห้อง ท่องกอไก่ให้คุณยายพังดู ไปเมื่อวานนี้มื้อซืนนั่นเนาะคุณยายฝาก
แม่
ฝากเงินมาให้ห้าพันพี่น้องเนาะ เอามาเมียนให้ป้าจ่อยใส่ใจบ่ะ ป้าจ่อยก็ขอบคุญขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้ป้าจ่อยกับน้องวาสนาเด้อขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแข็งแรงเด้อคุณยายเด้อ สาธุค่ะสาธุก่อนให้พรคุณยายก่อน
ใครซื้อ
ขอบคุณค่ะคุณยาย บอกไหมฝากเงินมาให้วาดขอบคุณค่ะเดี๋ยวแม่ให้หยอดหมูปีเด้ออ่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะคุณยายให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงเด้ออยู่กับบ้านไปนานๆเด้อจ้ะ มาไหม สาธุ สาธุ อืม ขอบใจไหมเห็นไหมเธอได้ขอบใจ ขอบใจคุณยายอยู่ ขอบใจเด้อ ขอบคุณค่ะบ่าวไทยอยู่บ่าวไทยอยู่ขอบคุณค่ะเป็นยังไง ขอบคุณค่ะคุณยาย เบิ่งแม่ที่มาทีวีก่อนเบิ่งไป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 ช่วยหน้าช่วยตาไป ไปแล้วแม่เปิดทีวีให้มึงไป มึงบ่อ๋ออย่านั่งโทรศัพท์แม่อย่าจอแตกนะฮะ ไป โอ้ คายออกลูก คายออก เออคายออก อุ้ยเก่งแท้นี่ชาติที่กระเทยก็เป็น เก่งแท้ มา ป้าป้าสาวน้อยพี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่เขามารับชมคลิปป้าจ่อยตลอดมาโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาของป้าจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะคลิปนี้ก็ไปแล้วก่อนอื่นก็ขอบบุญขอบคุณแม่ตู้หลายๆเด้อตู้เด้อฝากเงินมาให้วาสนากับป้าจ่อย ขอให้แม่ตู้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแข็งแรงเด้อเนาะสาธุคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีไปปิดกล่องให้แม่เลยนะกล่องให้แม่เอ้ยกล่องให้แม่เลย
โอ้ยยับอ้า
โอ้ยับแม่ยับแม่เอ้ยบาดสิปิดกล่องค่ะ
ไปละ
ปิดแล้วปิดแล้วแม่ขอบคุณค่ะมาลูก